ช่วง intro สนับสนุนโดย Being สดชื่นและมีประโยชน์
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับต้อมซ่านะฮะกับรายการ GarageBrands รายการที่พาคุณไปล้วงกันให้ลึกนะฮะถึงตับไตไส้พุงหรือกางเกงที่นุ่งพอดูสวยดี <laughs> วันนี้นะฮะจะพาไปดูวงดนตรีวงไหนที่เป็นวงหน้าใหม่ รุ่นใหม่ไฟแรงของประเทศไทยนะครับ วันนี้พวกเขาอยู่ข้างๆแล้วนะฮะกับวง
ปนินในบ้านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละฮะเดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนก่อนเลยดีกว่าครับ
ชื่อตุลครับร้องนำครับ
ตูนร้องนำครับ
ชื่อตูนครับเล่นกีตาร์ครับ
ตูนมีกีตาร์ครับ
ครับ ต่อมือเบสครับ
ต่อมือเบสครับ
ชื่ออาร์ตครับ เล่นกีตาร์ครับ
พี่ครับนิมนต์ครับ
นิมนต์ครับ
นิมนต์ครับ
ชื่อต้นครับ เล่น percussion ครับ
percussion ครับ
ป๊อปกองครับผม
ป๊อปกองนะครับ แต่ละคนนี่ดูจากหน้าแล้วเนี่ยคงไม่ต่ำกว่า สามสิบ มารวมตัวได้ไงครับ
ยังไม่ถึง เพิ่งจะ สิบแปด ต้นๆ
ได้ไงครับเนี่ย
ก็พวกเราก็คือเล่นดนตรีมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยครับแล้วก็ ตอนที่เราเรียนอยู่ที่ศิลปากร ก็จะมีก็จะมีตูนมีต่อมีผมแล้วก็มีต้นฮะ แล้วก็อาร์ตเนี่ยเป็นเพื่อนอาร์ตกับป๊อปเนี่ยเป็นเพื่อนของต่ออีกทีก็เลย ชวนชวนกันมา แล้วก็รวมกันเล่นดนตรีแล้วก็ ลองแต่งเพลงกันดูครับ
แต่ละคนที่เล่นมันกันมากี่ปีแล้วครับ
ก็ หลายปีแล้ว
หลายปีนะ
เราไม่ถึง
ประมาณ มาตั้งแต่มมสามอะครับ
มสามเริ่มต้นนี่เล่นอะไรครับ
ก็ ถ้าเริ่มต้นก็เริ่มจากเปียโนตั้งแต่ปสาม
เปียโน
ฮะ
แล้วทำไมเปลี่ยนพลิกโผอะไรมาเปลี่ยนมาเล่น
เห็นพ่อเล่นก็เลยอยากเล่นบ้าง
อ๋อเล่นตามพ่อ
เล่นตามพ่อ
แล้วพ่อมีส่วนส่วนช่วยไหมในการที่ทำให้เราเล่นเก่งขึ้น
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย นะครับคุณพ่อฟังอยู่ก็คิดนิดนึงนะครับ อ่ะต่อไปครับ
ครับ
กี่ปีแล้ว
กี่ปีแล้วเอ่อเล่นดนตรีตั้งแต่ประมาณ เอ่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวให้คิดก่อนดีกว่าครับอ่ะแล้วหลวงพี่ครับหลวงพี่เล่นมากี่ปีแล้วครับ
เล่นกีตาร์มาประมาณ เก้า ปีแล้วครับ ก็เริ่มจากกีตาร์ตอนนี้ก็ยังเล่นกีตาร์อนาคตก็กีตาร์เหมือนเดิมเนี่ยแหละครับ
คิดได้แล้วนะครับ
ครับ
โอเคครับ กี่ปีครับ
คำนวณ
ครับประมาณสิบปีครับ
สิบปีแล้วนะฮะเริ่มต้นจากชนิดดนตรี
เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่เล่นก็เป็นกลองแต๊กครับ ครับแต่แต่ปัจจุบันเล่นเบสครับ เพราะว่าเพื่อนแย่งเล่นกีตาร์หมดแล้ว
โอเคครับท่านต่อไปครับ เล่นเริ่มต้นเลยเล่นอะไรมาครับ
เริ่มต้นเล่น
หรือว่าร้องเลย
เล่นลูกเล่นลูกแก้วเล่นเขี่ยไพ่
ขอท่านต่อไปเลยดีกว่า
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอา
เอาเอาเอาคุณก่อน
ก่อนก่อนก่อน
ก็เล่นมาทั้งหมด หก ปีแล้วครับ เป็น เล่นหลาย ๆ อย่างก็ทั้งกีตาร์เบสกลองฮะแต่ตอนนี้ก็ประจำอยู่ที่ตำแหน่งกลองแล้วครับ
ต่อไปครับ
ครับปัจจุบันเล่น percussion เป็นเครื่องเคาะประกอบจังหวะนะครับ
ครับ กี่ปีแล้วครับ
เริ่มเล่นเริ่มเล่นเริ่มเล่นชิ้นนี้ก็ประมาณ หกปี
หกปีแล้ว
ครับ
โอ้ยาวนานมากเริ่มต้นเลยก็คือ percussion เลยป่ะฮะหรือว่าไง
ชิ้นแรกเลยก็คือเล่นเริ่มเล่นกีตาร์ก่อนนะครับเล่นเพราะว่าคงเป็นเหตุผลเดียวกับต่อครับว่าคนอื่นแย่งเล่นหมดแล้วครับผม
กลับมาอีกรอบครับ
ครับผม
ก็ตั้งแต่เริ่มเล่นดนตรีชิ้นแรกเล่นกีตาร์ก็ณปัจจุบันนี้ก็ จะสิบปี แต่ก็เล่นแบบงูปลาปลาครับ แล้วก็เล่นเบสบ้างนิดหน่อย
เอาเลยฮะเดี๋ยววันนี้เพลงที่นำมาฝากขออีกหนึ่งครั้งเพลงชื่อว่า
คิดดีๆครับ
คิดดีๆขอนิดนึง อ่าแต่ให้ทุกคน beatbox กันด้วย
ขอรับด้วยนะ
อ่ะ
ขอรับด้วย คิดดีๆก่อนนะ เรื่องที่จะทำในวันนี้ บางทีเราอาจไม่มีโอกาสดีๆครั้ง คิดดีๆก่อนนะ ไม่ใช่ว่ามัวแต่นั่งฝันว่าต้องการโอ้โอ้โอ้
เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับสุดยอดเลย เอาละครับคุณแหมเป็นไงบ้างครับได้ดูข้อมูลของวงนี้ครับปลานิลเต็มบ้านปลาม้าเต็มเมืองไม่มีเอาละครับช่วงหน้ากลับมาได้ดู เอ็ม วี ตัวเต็มๆเป้งๆของเขาแน่นอนที่นี่ GarageBrands